You're not showing everyone how much beer I
แขกในบ้านมาบ่อยอะค่ะ แล้วเขาก็มา อ่า ดื่มเบียร์อะไรกันสังสรรค์อะไร
Hello พอตีสมาย
และนี่ก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยนะคะ ที่เก็บขวดขายเนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนแรกไม่รู้เนาะว่าเขาขายได้ จริงๆแล้วก็รู้นะ เพราะเมืองไทยเขาก็ขายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือยังไม่ได้สนใจตรงนั้นทักเท่าไหร่นะคะ คือไม่รู้ว่าจะขายยังไงแบบไหนนะคะ แฟนเขาก็เลย เออ เห็นเราอยากขายนะ เพราะว่าพี่ธนัทก็เก็บไว้เก็บไว้อะเนาะ เขาก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวหาแหล่งขายให้ <laughs> เราก็เลยเก็บมาแล้วบอกให้แฟนอยู่บนรถด้วยนะ เดี๋ยวพี่ธนัทจัดการเอง คอยดูซิว่าจะรอดหรือว่าร่วง อ่า
<laughs> I'm so tired.
นี่คือศูนย์รับซื้อขวดแล้วก็พลาสติกนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพี่ธนัทประมาณ สองกิโลค่ะ ก็มีคนเข้ามาจอดรถรอขายหลายคนเลยเหมือนกันนะคะโอ้ เรียบร้อยมาก ตื้อจ่ายตังค์นะคะ แต่ว่าไม่รู้จ่ายยังไง เดี๋ยวจะให้แฟนพาทำให้ดูนะคะ โอ้ สุดยอดมากเลย ที่รับซื้อของเก่านะคะพนักงานใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะ เขานับขวดให้เราเสร็จนะ ก็ทำใบเสร็จเสร็จแล้วนะคะ เขาก็ อ่า เอามาให้พี่ธนัทเพื่อจะให้เอาเงินที่ตู้นี้ แต่พี่ธนัททำไม่เป็น
What What should I do?
Thirty-nine sixty cash.
Cash and then
And then your money comes out there.
put wow.
And then your money just comes out of there, love. Yeah, definitely.
<laughs>
You want to print a receipt?
Thank you.
There you go.
เยี่ยมเลย ได้แล้วเงินค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ กี่กล่องละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดกล่องนะคะ อาตีเป็นสี่สิบดอลลาร์นะคะ ประมาณเก้าร้อย เก้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ เพราะตอนนี้ค่าเงินไทยก็อยู่ที่หนึ่งดอลลาร์หนึ่งดอลลาร์อ่าหนึ่งดอลลาร์ Australia นี่ก็จะได้ประมาณยี่สิบสามบาทไทยอะค่ะ ตอนนี้นะ วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่สิบสองนะคะ วันที่สิบสองมีนาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเก้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ขออภัยค่ะบอกวันที่ผิดนะคะ วันที่ สิบสาม มีนาค่ะ ตรงกับวันเสาร์นะคะ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ พี่ธนัทมาขายขวดวันนั้นนะคะ เป็นวันเลือกตั้งพอดีเลยนะคะ เงินในส่วนนี้นะคะ ก็ครอบครองค่ะ
นี่ถือว่าเป็น รายได้ของเรานะในแต่ละวัน ไม่ให้แฟนค่ะ ครอบครองนะคะเก้าร้อยบาทนี่ก็ถือว่าเป็นเงินแล้วนะโอ้รู้งี้เก็บไว้ตั้งนานแล้วเนาะ
<laughs> เพราะว่าพี่ธนัทเนี่ยโดนรัฐเรียกเก็บเงินคืนค่ะ เงินเยียวยาที่ได้มา
เงินเยียวยาที่พี่ธนัทได้ก็ประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์ ทีนี้เขาเรียกเก็บประมาณพันกว่าดอลลาร์ค่ะ ก็อาทิตย์หนึ่งก็จ่ายอาทิตย์ละสัปดาห์ละห้าสิบดอลลาร์นะคะสามสิบงวด ก็ก็ถือว่าจะเอาถ้าเป็นพี่อนันต์นะ ถ้าเป็นเราเราก็ว่าเยอะนะ แต่ว่า แฟนก็บอกว่าเออ ก็ยังดีกว่า ไม่ได้อะไรเลยอะเนาะเพราะว่ามันก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะคะเขาเขาเรียกคืน เพราะเขาบอกว่าแฟนเราเนี่ย รายได้เกินเขาว่าอย่างนั้นนะคะเขาก็เรียกคืนทั้งสามีภรรยาเลย <laughs> เรียกทั้งคู่เลย เรียกคืนทั้งคู่เลยนะคะ ของพี่ธนัทเนี่ยสัปดาห์ละ อ่า ประมาณพันกว่าบาทพันห้านะคะ ประมาณพันห้าสามสิบสัปดาห์ค่ะ ทุกคนวันนี้เขามีการเลือกตั้ง แฟนเขาก็จะมาเลือกตั้งเหมือนกันนะวันนี้ เอาละค่ะ ก็จะมาเป็น พลเมืองที่ดีนะคะ เลือกตั้งเนี่ยค่ะ ป้ายเต็มเลย คุณรักใครชอบใคร ก็เชียร์คนนั้นแหละ เนี่ยค่ะ ก็ไม่กล้าถือไม้กันสั่นเข้าไปนะมันใหญ่ไงเขาให้เขาอนุญาตอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่ไปละเมิดเขาเยอะนะคะ เอาแค่ พอหอมปากหอมคอค่ะ เลือกตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ อ๋อคึกคักมากเลยค่ะ เป็นวันเสาร์นะคะ ก็กลับนะคะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันต่อ ฟ้าสวยมากเลยวันนี้ สปาเช็คนะคะ มีข้าวเหนียวมีไข่ มีเครื่องต้มยำ โอ้หลายอย่างเลยค่ะ รวมกันแล้วก็ ร้อยดอลลาร์ได้ปลากระป๋องด้วยนะคะ ร้อยกว่าดอลลาร์ค่ะ ได้สามแม่ครัวมาหนึ่งมาสองกระป๋อง แล้วก็ฟักนะคะ บ้านเราเรียกฟักแฟงเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อะไรนะ เครื่องต้มยำ ต้มยำบ้านเรานะคะ ต้มต้มยำสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็นี่มะม่วง ข้าวเหนียวอ่อนเมล็ดยาว เนี่ยค่ะ กิโลหนึ่งนะคะ ซื้อมากิโลหนึ่ง เป็นรายได้ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ มายืนนับเงินอยู่คนเดียว โอ้ ติดใจแล้ว ทีนี้น่าจะเป็นอาชีพใหม่ของพี่ธัญรัตน์แล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ